สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้ยามมื้อแลงตะเวนตกค่ำค่อย ค่อยค่ำยามแลง บรรยากาศ คล้ายๆบรรยากาศนอนนาเกี่ยวข้าว บรรยากาศยามนี้พี่น้อง นี่คือหลังเวที ด้านหลังเวที ด้านหลังเวที ครัวเฮาได้หยังกินเนาะนี่ โอ้กิน กินตำบักหุ่งแต่แซ่บจังวะ
ตำหุ่งครับตำหุ่ง กินน้อย
ฝีมือจานแหลมตำบักหุ่งพี่น้อง
แต่เก่านี่วันครับครับตำหุ่ง
เออว่าเป็นคักอยู่บ่
ทุกคนนี่จะได้บ่ครับ
เออนี่กับข้าวแลงพี่น้อง อ่อมไก่ใส่ผักกะหล่ำ ใส่ หยังก่อนหยังก่อนหัวสีส้ม
ฮะ
หัวสีส้มมันหยังก่อน
แครอทบ่ครับ
แครอทเออแครอทลืมลืม
หัวสีส้ม โอ้ได้พี่น้องเด้อหัวสีส้ม
โอ้ยกินตำบักหุ่ง เป็นแต่แซ่บพี่น้องเอาอีก กระปูน้อยมาพึ่งเด้เนาะ
เฮ้ยแม่นครับ บุดวง
กระปูหน้าไหม ตอนนี้คือสิกินยากอยู่ดอกเพราะว่ายามันหลาย นี่คือบรรยากาศ หลังเวที ตอนนี้ไฟบ่ทันมาพี่น้อง ถ้าไฟนะมาก็สิได้แต่งหน้า แต่งตากัน เต้นแต่ละเต้นว่ามันเขาวงกตพี่น้อง ซอกแซกไปหันมานี่ ตามพื้นที่เลยพี่น้องพื้นที่เป็นจังได๋ก็ ตั้งไปตามนั้น โอ้หม้องนี้คืออีเขาบ่ได้ มีทาง นี่ครับพี่น้อง ไปทางใดกันเนาะเนาะ ในเต็นท์ผู้ใดเนาะนี่เนาะ อ่ะ คือสิแม่นเต็นท์พระเอกนางเอกเขาละพี่น้อง นี่คือการ เต้นฮอตดีพอผมเมื่อกี้นี่ เต้นแคนดี้พี่น้อง นอนพักผ่อน หย่อนใจ
ฟังน้องสา หืม
โอ้เสียซ้อสร้างมิวสิกมาปวดปวด
หนาคู่ใหญ่เลยตัดไปแล้วมองมันป้ากล้วย
เฮ้ย โอ้ยกินอะไรบ่ได้กินแล้วต้องมากิน
กินข้าวไป ได้ยังกิน
กับข้าวนี่ก็ อ่อมไก่ใส่ผักกะหล่ำเด้
อันไทยนี่ก็จกถุงพร้อมแบบว่าเดี๋ยวนี้
จกมึงตัว ห้องจับมือเดียวเนาะ
โอ้
สิออกชิ้นนี้แล้วพอได้ลำ นี่ นี่คือบรรยากาศนี่พระเอก อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราทยอยเข้ามาครับ พระเอกต่างๆกำลังทยอยเข้ามา พระเอกไดมอนด์มาแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศหลังเวทีพร้อมทุกระบบแล้วครับพี่น้องครับ เหลือแต่ระบบไฟ
แม่นบอม
ระบบไฟยังไม่ทันพร้อม เหลือระบบไฟ ยังบ่พร้อมกัน ระหว่างเต็นท์ใหญ่ ก็ทยอยมาแล้ว ก็จะเป็น โอ้ ปุกลุกนอนอึงลึงอีกแล้วมาแล้ว นี่ก็นางเอกแก้มห้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นางเอกแก้มเขาก็มาแล้ว นางเอกหัวแดงเขาก็มาแล้วพี่น้อง
เก็บ นั่งดีดีไป
หัวแดงเขามาแล้ว นางเอกตองอูเขาก็มาแล้ว
พระเอกคงค่าด้วยนี่
มื้อนี้
เดี๋ยวดิโค้งค่าดิ
มื้อนี้พี่น้องสิมาหลายประมาณหก
พระเอกคงค่าหน่อยเพชรแทงลูกด้วยนี่
โอ้
มื้อนี้
เฮ็ดแข่ง
โอ้ เอฟ ซี คือสิมาหลายหน่อยนะพี่น้องมาหลายหน่อย
แม่ยกแล้วหลายเพลงนี่จ้ะ
โอ้ยลองมองเลยตัว แม่ยกใจไล่สามแสนแปด
ดีตัวแล้วบ่สั่งโตกินมาพร้อม
แม่ยกเก้าอี้ทุบหน้าลูกกันไหม
เจ้
บ่ เดี๋ยวโตมานี่คือ
เอาไป
เอามาว่ามีโต๊ะสองอันถึงเด้อฟ้า
เจ้
รถไฟเทียมงานตูมาไป อันนี้บ่แม่นหม่องนางดอกเขาเปิดโต๊ะ
เบอร์
โคตรโพดเลย
กิน
เจ้
ทอเห็นว่ามีส่วนลดในรัชดาน่ะนะ
บ่แม่น สิเอาไผสิเอาอันหนึงสนุกอะ
เออ
เอามากไปดิได้
บ่บ่มึงมีหลายแล้ว
เอา
เอาไปเผาเจ้าของสิ
จะมาบอกมึงมึงกูกูกับน้องกับลุงแขบอกมันมวนบ่ได้จิก็ยังมาบ่มา
กูกับบ่มาคือกันล่ะอีผี เอาตายแล้วบัดนี้ บ่ได้เล่นดอก
ปักเบียดก็ย่างอ้อมรถเชียงปันอยู่ระบสตาร์ทจักเที่ย
รอสตาร์ทให้กูดีใจกูก็บ่สตาร์ท
เอาสตาร์ทอยู่บนติดเด้ ไฟกำลังสิ ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ เอาดีๆได้ทางไฟเฮา <coughs> เออน่ะ เครื่องทำไฟขึ้นแล้วพี่น้องเครื่องทำไฟขึ้นแล้ว เอาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมให้กำลังใจมื้อแลงนี่เรียนตะเวนพี่น้องครับเริ่มสตาร์ทสองทุ่มครึ่ง ล่ำก่อนสองฉากมามวนล่ำเพิ่นกับพ่อพญาสะก่อน จังค่อย
มันรถแยกมันไล่เอาไปมันรีเกอร์ มันรถแย่
ยาวทั้งนั้นแดนเซอร์ คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครับพี่น้องครับ ด้านหลังก็สิเป็นปลาเห็นไหมพี่น้องนี่คือหลังเวทีของปลา เต็นท์เฮา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เครื่องทำไฟด้านหลังเวทีสตาร์ทกันแล้ว เหลือแต่ไฟลาวยังบ่ทันขึ้นครับพี่น้องครับ
ตามใจกันแค่ที่มันจะเอาไปให้เจ้า เจ้าทุกคน เรื่องสิตายเรื่องต่างประเทศ มักเท่าไหร่
ไว้แล้ววะ โอ โอเคโอเค เอา <laughs> ระเบิดได้เลยอ่าในเพลงว่าทางบ้านแล้วครับพี่น้องครับนี่เพลงกำลังทยอยมาทยอยมา แต่ละคนแต่ละคนครับพี่น้องครับ รู้จักเวลาเรียนดีพี่น้อง มานี่ สตาร์ทสองทุ่มครึ่งอ่า พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไก่ไก่อย่าลืมให้กำลังใจนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดในตอนนี้ครับพี่น้องครับ นี่เขาเหลือไฟล่าว เท่านั้นที่ยังไม่ทันได้ขึ้น เนี่ย เหลือไฟลาว ปูนสถานที่พื้นที่พี่น้องว่าต้องห่วง มายาวมามวนน้ำกันเลย ปวด มาให้วิกแตกเลยพี่น้อง เขาซาเขาลือไปเลย เลี้ยวแยกเข้ามานี่ประมาณสามกิโลนะพี่น้องประมาณสามกิโล สามกิโล อยู่ฝั่งขวามือครับพี่น้องครับ หาง่ายไง ทางเราไฟเขากำลังเล็งพี่น้อง เอาขอบคุณแฟนคลับ เอ ซี ทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official บรรจุคนได้หลายพันพี่น้องมาเลยสำหรับคลิปนี้ไว้สนิพอมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับกดกระดิ่งนำได้พี่น้องเด้อนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆก็สิติ้งขึ้นอ่าโทรศัพท์พี่น้องนะครับพี่น้องครับเอาไว้สนิพี่น้องพรคลิปหน้าครับ